แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับแหล่งน้ำใต้ดินกันไปแล้ว น้องๆจำกันได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ แหล่งน้ำใต้ดินก็คือแหล่งน้ำที่เกิดจากน้ำผิวดินที่ซึมผ่านชั้นดินต่างๆ ลงไปถึงชั้นดินหรือชั้นหินที่น้ำซึมผ่านไม่ได้ น้ำใต้ดินจะไปสะสมตัวอยู่ระหว่างช่องว่างของเนื้อดินหรือหินค่ะ เราเรียกกันทั่วไปว่าน้ำบ่อหรือน้ำบาดาล นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำพุร้อนอีกด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดูแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นมีอะไรบ้าง และแหล่งน้ำเหล่านั้นมีประโยชน์กับเราอย่างไร
สำหรับแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้มีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งก็คือบ่อน้ำ ฝาย อ่างเก็บน้ำ และเขื่อนค่ะ มาเริ่มกันที่บ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำเป็นการขุดพื้นดินลงไป เพื่อนำน้ำที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาใช้ค่ะ เราสามารถแบ่งบ่อน้ำออกได้เป็น2ประเภท ได้แก่บ่อน้ำในดิน ซึ่งก็คือบ่อที่ขุดเพื่อนำน้ำที่อยู่ในระดับน้ำในดินมาใช้ บ่อน้ำประเภทที่2ก็คือบ่อน้ำบาดาลค่ะ ซึ่งก็หมายถึงบ่อที่ขุดลึกลงไปถึงระดับน้ำบาดาล เพื่อนำน้ำมาใช้นั่นเองค่ะ บ่อน้ำมีประโยชน์เพื่อการใช้อุปโภคและบริโภคในชุมชนแถบชนบทนะคะ แต่การนำน้ำบาดาลมาใช้มากเกินไป จะทำให้พื้นดินบริเวณนั้นทรุดตัวลงเป็นบริเวณกว้างได้ค่ะ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นประเภทต่อมาก็คือฝายค่ะ ฝายคือสิ่งก่อสร้างขวางหรือกั้นทางน้ำ ซึ่งปกติมักจะกั้นลำห้วยลำธารขนาดเล็ก ในบริเวณที่เป็นต้นน้ำ หรือบริเวณช่วงที่มีความลาดชันสูง หรือบริเวณช่วงที่มีน้ำไหลแรงค่ะ ฝายเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 1. ช่วยลดการพังทลายของดิน และทำให้ระยะเวลาการไหลของน้ำเพิ่มมากขึ้น ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น และแผ่ขยายกระจายความชุ่มชื้นออกไปเป็นวงกว้าง ในพื้นที่ทั้งสองฝั่งของลำห้วยลำธาร ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเกิดความอุดมสมบูรณ์ ข้อ 2 ช่วยกักตะกอนและวัสดุต่างๆที่ไหลลงมากับน้ำในลำห้วย ซึ่งเป็นการช่วยยืดอายุแหล่งน้ำตอนล่างให้ตื้นเขินช้าลง คุณภาพของน้ำสูงขึ้นเพราะมีตะกอนปะปนน้อยลง ข้อ 3 เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและใช้เป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของมนุษย์และสัตว์ป่าต่างๆ และสุดท้ายช่วยลดความรุนแรงของการเกิดไฟป่าในฤดูแล้งได้ค่ะ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นประเภทที่ 3 ที่เราจะมาทำความรู้จักกันในคาบเรียนนี้ ก็คืออ่างเก็บน้ำค่ะ อ่างเก็บน้ำคืออ่างน้ำขนาดใหญ่ที่มักสร้างอยู่ระหว่างหุบเขาค่ะ สำหรับประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำก็ได้แก่ ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคของมนุษย์ ใช้เพื่อทำการเกษตรในฤดูแล้ง และใช้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำค่ะ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นประเภทสุดท้ายสำหรับคาบเรียนนี้ก็คือเขื่อนค่ะ เขื่อนก็คือสิ่งก่อสร้างที่สร้างขึ้นปิดกั้นทางไหลของน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ และไม่ให้น้ำไหลลงสู่ทะเลโดยเปล่าประโยชน์ การสร้างเขื่อนมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคของมนุษย์ ใช้เพื่อทำการเกษตร ใช้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ใช้เพื่อการท่องเที่ยวพักผ่อน และสุดท้ายใช้เพื่อป้องกันน้ำท่วมค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงภัยที่ร้ายแรงของวิกฤตน้ำท่วมกรุงเทพ และทรงมีพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาเพื่อผ่อนคลายทุกข์เข็ญของพสกนิกรหลายประการ และหนึ่งในนั้นก็คือ โครงการแก้มลิงค่ะ โครงการแก้มลิง คือการจัดให้มีสถานที่เก็บกักน้ำตามจุดต่างๆในกรุงเทพ เพื่อทำหน้าที่เป็นบึงพักน้ำโดยรองรับน้ำฝนไว้ชั่วคราวก่อนที่จะระบายลงทางแม่น้ำ ฉะนั้นเมื่อฝนตก น้ำฝนจึงไม่ไหลลงสู่แม่น้ำในทันที แต่จะถูกขังไว้ในพื้นที่พักน้ำ รอเวลาให้แม่น้ำลำคลองต่างๆ ซึ่งเป็นทางระบายน้ำหลัก พอจะรับน้ำได้ จึงค่อยๆระบายน้ำลง เป็นการช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังได้ในระดับหนึ่งค่ะ เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันบ้างนะคะให้ทุกคนพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นประเภทใด เมื่อทราบคำตอบแล้วก็กดเลือกได้เลยค่ะ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ถึงเวลาของการทดสอบความเข้าใจในบทเรียนแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับกิจกรรมฉายเดี่ยวได้เลยค่ะ แหล่งน้ำประเภทใดที่สร้างขึ้นโดยการขุดเจาะลงไปใต้ดิน เพื่อนำน้ำขึ้นมาใช้ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการสร้างฝาย บริเวณใดเหมาะสมต่อการสร้างอ่างเก็บน้ำ ข้อใดเป็นประโยชน์ของเขื่อนทั้งหมด โครงการแก้มลิงสามารถช่วยแก้ปัญหาที่เกิดจากน้ำในข้อใด บ่อน้ำเป็นการขุดพื้นดินลงไปเพื่อนำน้ำที่อยู่ใต้ดินขึ้นมาใช้ บ่อน้ำมีสองประเภทได้แก่บ่อน้ำในดินและบ่อน้ำบาดาลค่ะ ฝายคือสิ่งก่อสร้างขวางหรือกั้นทางน้ำซึ่งปกติมักจะกั้นลำห้วยลำธารขนาดเล็กในบริเวณที่เป็นต้นน้ำหรือบริเวณช่วงที่มีความลาดชันสูงหรือบริเวณช่วงที่มีน้ำไหลแรงค่ะ อ่างเก็บน้ำคือแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่มักสร้างอยู่ระหว่างหุบเขาค่ะ ประโยชน์ของเขื่อนได้แก่ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคของมนุษย์ใช้เพื่อทำการเกษตรใช้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เพื่อการท่องเที่ยวพักผ่อนและใช้เพื่อป้องกันน้ำท่วมค่ะ โครงการแก้มลิงคือการจัดให้มีสถานที่เก็บกักน้ำตามจุดต่างๆในกรุงเทพเพื่อทำหน้าที่เป็นบึงพักน้ำและรอเวลาให้แม่น้ำลำคลองต่างๆซึ่งเป็นทางระบายน้ำหลักพอจะรับน้ำได้จึงค่อยๆระบายน้ำลงเป็นการช่วยลดปัญหาน้ำท่วมขังได้ค่ะ เวลาสำหรับคาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราก็หมดลงแล้วนะคะเอาไว้กลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ